การดำเนินชีวิตของคนเรานั้น ต้องอยู่ในความพอเหมาะและพอดี ไม่สุดไปในทางใดทางหนึ่ง ควรเป็นการดำเนินชีวิตด้วยการมีสติ มีปัญญา พิจารณาสิ่งต่างๆให้รอบคอบ ไม่ประมาทในทุกๆเรื่องที่คิด ทุกกิจกรรมที่ทำ และทุกคำที่พูด ทุกอิริยาบถที่เราเคลื่อนไหว นั่นคือทางสายกลางนั่นเอง วันนี้เราจะพามาพบกับนิทานเรื่อง ทางสายกลางของต้น ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา และก็ทุ่งนาที่กว้างใหญ่ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า ต้น ซึ่งเติบโตมากับคุณยาย ผู้เป็นนักปฏิบัติธรรม คุณยายของต้นนั้นมักจะเล่าเรื่องต่างๆในพระไตรปิฎกให้ต้นฟัง และสอนเรื่องราวการปฏิบัติตนอย่างมีสติ วันหนึ่ง ขณะที่ต้นกำลังเล่นกับเพื่อนๆ ที่ทุ่งนา ต้นก็ได้พบกับลูกหมาที่หลงทางตัวหนึ่ง ต้นรู้สึกว่าสงสารมันมาก และต้นตั้งใจที่จะเลี้ยงดูมัน แต่เมื่อต้นนั้นได้พาลูกหมากลับมาที่บ้าน เขาก็พบว่าคุณยายของเขานั้นไม่เห็นด้วย เพราะคิดว่าต้นนั้นยังเด็กเกินไปที่จะรับผิดชอบชีวิตสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว ต้นรู้สึกว่าเสียใจมาก แต่ต้นก็ได้พยายามโน้มน้าวจิตใจของคุณยาย เพื่อยอมให้เขาได้เลี้ยงลูกสุนัขตัวนั้น โดยมีกติกาว่า ต้นต้องดูแลลูกหมาด้วยตัวเอง หลังจากที่ต้นได้รับอนุญาตให้เลี้ยงลูกหมาตัวนั้นแล้ว ต้นก็ได้เริ่มเรียนรู้ว่าการเสียสละเวลาเพื่อมาดูแลลูกหมาตัวนั้น จากที่เคยได้เล่นสนุกทุกวัน ต้นก็ต้องตื่นแต่เช้า และกลับมาทำการบ้านให้เสร็จ ก่อนที่จะพาลูกหมาไปวิ่งเล่น ความเหน็ดเหนื่อย และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นนั้น ทำให้เขารู้สึกท้อในบางครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขาเห็นสายตาของลูกหมาที่คอยมองมาที่เขาด้วยความรัก ต้นก็ได้รู้สึกว่ามันทำให้เขามีกำลังใจ และก็ได้คิดว่าการทำเพื่อผู้อื่นนั้น ก็ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าเช่นกัน วันหนึ่ง ในขณะที่ต้นกำลังพาลูกหมาไปเดินเล่นนั้น เขาก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างทาง และดูเหน็ดเหนื่อยมาก ชายชราได้เล่าให้ต้นฟังว่าเขาหลงทาง และก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขา ต้นจึงตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านใกล้ๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วต้นก็กลับมาพร้อมกับข้าวและก็น้ำ และต้นก็ยังได้ช่วยดูแลชายชราคนนั้น จนกระทั่งมีคนมาพาชายชรากลับไปที่บ้านได้ เมื่อคุณยายของต้นได้รับรู้เรื่องราว ก็ได้บอกกับต้นว่า การให้ที่แท้จริงนั้นไม่ได้เป็นการให้ที่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ แต่จะเกิดผลดีแก่ใจเราเอง คำสอนนี้ติดอยู่ในใจของต้นเสมอมา และก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เด็กในหมู่บ้านนั้นขโมยของเล่นของต้นไป ครั้งนั้นต้นโกรธมาก จนกระทั่งคิดว่าจะไปแก้แค้น โดยการที่จะไปขโมยของเล่นมาจากเพื่อนบ้าง แต่เมื่อต้นได้เดินไปถึงบ้านเพื่อน ความรู้สึกเมตตาที่เคยได้เรียนรู้จากคุณยาย กลับทำให้ต้นหยุดคิดได้ และเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่ทำตามความคิดของตัวเอง แต่ตัดสินใจที่จะเดินกลับบ้านแทน ในวันต่อมาเมื่อเพื่อนคนนั้นได้มาขอโทษต้น และนำของเล่นมาคืนให้ ต้นก็รู้สึกยินดีและก็ให้อภัย เพื่อนคนนั้นก็รู้สึกซาบซึ้งใจ และกลายเป็นเพื่อนแท้ของต้นในที่สุด ต้นก็ได้เรียนรู้ว่า การให้อภัยนั้นไม่เพียงแต่ช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์ใจ แต่ยังเป็นทางแห่งการสร้างมิตรภาพและความเข้าใจกันด้วย วันหนึ่ง ต้นต้องตัดสินใจระหว่างการเข้าไปเรียนที่โรงเรียนใหม่ หรือการที่จะอยู่ช่วยคุณยายที่แก่ชรา ต้นนั้นรู้สึกสับสน เพราะเขารักคุณยายมาก และไม่อยากจากบ้านไปไหน แต่เมื่อได้ใช้เวลาทบทวนในความเงียบ เขาจึงเห็นว่าเส้นทางแห่งการศึกษานั้นเป็นสิ่งสำคัญต่อตนเอง และคุณยายก็ต้องการให้เขาเติบโตด้วย ก่อนที่ต้นนั้นจะออกเดินทางไปเรียนต่อ เขาได้ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าจะกลับมาช่วยเหลือหมู่บ้าน และแบ่งปันความรู้ที่เขาได้ไปร่ำเรียนมา วันนั้นคุณยายได้มอบหนังสือเล่มหนึ่งให้เป็นของขวัญกับต้น หนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่ได้รวบรวมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกี่ยวกับการพัฒนาปัญญา คุณยายบอกว่าเมื่อหลานมีปัญญา หลานก็จะพบคำตอบในทุกอย่างในชีวิต ต้นจากหมู่บ้านไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและพร้อมที่จะเผชิญกับโลกกว้าง เมื่อไปถึงโรงเรียนที่อยู่ในเมือง ต้นก็พบว่าการใช้ชีวิตในเมืองไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเอาเสียเลย คนในเมืองต่างมีชีวิตที่เร่งรีบและมักจะโฟกัสแต่กับการทำประโยชน์ส่วนตัว ต้นรู้สึกแปลกแยก และคิดถึงหมู่บ้านที่เงียบสงบที่เคยอยู่ แต่ในทุกวันที่ต้นได้ฝึกสติและทำสมาธิก่อนนอน ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณยายเคยสอนเอาไว้ และการทำสมาธินี้ช่วยให้ต้นสามารถปรับตัวและจัดการกับความเครียดได้ วันหนึ่ง ระหว่างที่เดินทางกลับจากโรงเรียน ต้นก็เห็นคนกำลังทะเลาะกันรุนแรง เขาจึงเข้าไปช่วยห้าม และใช้วิธีเจรจาอย่างสงบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาจากคุณยาย เหตุการณ์นี้ทำให้ต้นได้รับความเคารพจากเพื่อนๆ และครูอาจารย์ และทุกคนต่างก็ชื่นชมในความสงบเยือกเย็นของเขา และเมื่อถึงวันที่ต้นเรียนจบ ต้นก็ได้ตัดสินใจกลับไปที่บ้านทันที แต่เขากลับพบว่าคุณยายของเขานั้นได้จากโลกนี้ไปเสียแล้ว ต้นนั้นเสียใจมาก แต่เขาก็เข้าใจในความไม่เที่ยงแท้ เขาจึงได้นำคำสอนของคุณยายที่เคยสอนเขามาตลอด มาเป็นแสงสว่างในการนำทาง และต้นก็ได้ตัดสินใจอุทิศตน เพื่อที่จะช่วยเหลือหมู่บ้าน และถ่ายทอดคำสอนธรรมะให้กับเด็กๆ ในหมู่บ้านนั้นต่อไป ต้นได้สอนเด็กๆว่าให้รู้จักการมีสติ การมีปัญญา และการละวาง แล้วต้นก็ได้เล่าเรื่องของคุณยายที่มีความเมตตา และสอนเขาให้มีจิตใจที่ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น เขาจึงได้รับความเคารพและกลายเป็นแบบอย่างที่ดีในหมู่บ้านต่อไป